สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม อยู่กับช่องน้องทองคูณชุมพลนะครับผม ช่วงนี้อากาศก็ร้อนอบอ้าวมากเลยนะครับผม เลยพาน้องมาเล่นน้ำกับคุณยายสมนึกนะครับเอา ดูดูดู ดูยังยังยัง นี่ ไม่เหมือนตอน เล็กๆนะครับจะขี้กลัวน้ำนะครับ น้องทองคูณอ้าว โชว์พลังเลยครับตอนนี้ช่วงนี้กล้าเล่นกล้า ลงน้ำครับผม อ่ายายจะพาลุกแล้วครับ ส่วนทองคูณไม่ยอมให้ยายขึ้นนะครับดันยายไว้ยังไม่อยากขึ้น อยากจะเล่นต่อนะครับผม ตามภาษาเด็กนะครับผม เอามุดใต้ท้องไปเลยทีนี้เอา ทำอะไรในโลก ยายก็เอาไปเอากับเขาบ้างเอา บ้าพลังกันทั้งคู่เลยครับช่วงนี้ อากาศร้อนครับช่วงนี้ก็จะพาน้องช้างนะครับผม เล่นน้ำบ่อย ก็จะเล่นน้ำเป็นพิเศษนะครับผมช่วงนี้ก็ สิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีได้ครับต่อวันก็จะพามาเล่นแบบนี้นะครับ เพื่อให้น้องเขาได้คลายร้อนนะครับเหมือนคนเรานะครับผม ถ้าอากาศมันร้อน ก็จะหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีนะครับผม เอาไปจุกอะไรก้นยายนะลูก